ฮอลลีวูดกับสตีรอไทป์เอเชียต้องเนดใส่นั่นเอเชียต้องเป็นโปรแกรมเมอร์เอเชียต้องตุยก่อนเพื่อนเอเชีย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 ลืมไปได้เลยงานนี้ไม่มีใครตายมีแต่คนเกิดค่ะจอยไรท์แกงตัวเจฟิสกี้ค้ามโลก I am a good girl saving myself from marriage you sure you don't miss it ระวังภัยความมั่นกับหนังพลังเฟียสกี้แห่งปีถ้าผู้ชายเราก็เมาได้ถ้าผู้ชายรัว่วเราก็รัวได้ค่ะ,ะ,ะถ้าผู้ชาย18บวกใส่เราบวกได้มากก่านั้น แต่บอกไว้ก่อนวันนี้ไม่ใช่แค่หนังเฟียสไปวันๆนะแม่เพราะนอกเหนือจากความหามันคือการกลับไปค้นหารากเหง้าที่แท้จริงของคนเอเชียพลัฒจินสายสัมพันธ์ของเชื้อชาติที่ตัดกันไม่ขาดที่อาจจะทําให้อินจนต้องเสียน้ําตา If you do not know where you come from how do you know who you are รัดๆกันไปเลยค่ะกับกระแสเมาส์ปากต่อปากที่เรียกว่าปู่ถามให้จอยไร้เป็นหนังคอมเมดี้ขึ้นฮิ้งสุดๆนี่ไม่ได้เตาข่าวขึ้นมาเองมีข้อมูลรับรองจ้ะแม่ รถเทนตโตไมโตนี่สูบประดิษนแจะกระแสจากนักวิจารณ์ที่อวยกันไม่หวัดไม่ไหวเช็คเลยความเฟียกเกียร์แม่คือมันแบบมันจุกสับมนี่แล้วถูกจริตมากต้องดูสไตล์พวกอเมริกันพายรดทริปแฮงโอเวอร์บรรยากาศพวกนั้นอะกลับใหม่อีกครั้งในเวอร์ชั่นแบบชนีเอเชียน่ะว้าวมากครับหัวเราะจนจนตัวสั่นอะไม่ได้หาในการดูหนังในโรงแบบนี้มานานมากครับผม I don't believe these girls are singers Girls show them ยังไม่พอหือหาคาบทวีปกันไปเลยหนังอะไรตั้งชื่อไทยได้ใจเวอร์แก๊งตัวเจเฟียดกี่คามโลกฟังแล้วปลุกพลังสุดๆแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นหนังพลังหญิงไม่เกินจริงนะไล่ไปตั้งแต่ผู้กำกับอเดลลิมที่มีเครดิตเขียนบทหนังดังอย่าง Crazy Rich Asian และที่เซอร์ไพรส์สุดๆคือทีมเขียนบทเรื่องนี้ยังได้คนไทยอย่างคุณเชอรี่ชีวประวัติด,ดำรงมาร่วมจอยอีกนะแม่ ี่ Kevin Nick and Tri Jo จอยแนนวิคงไม่มีทริปไหนที่จะาหวปกได้เท่านี้อีกแล้วนี่มันคือหนังคอมเมดี้แห่งมวลมนุษยชาดนานินานที่จะมีมาให้เห็นกับหนังที่เต็มไปด้วยกลิ่นายเอเชียในฟอร์มฮอลลีวูดแบบนี้เชื่อเถอะว่ารีเลตแน่นอน ถ้าคุณอยากดูหนังคอมเมดี้ที่ยิ่งดูกับเจ๊แกงยิ่งแซ่บสีถ้าคุณอยากขำจนขิดกับมุกตลกทีส่สาดมาแบบไม่สน4สน8จอยไร้แกงตัวเจ้ <Yeah. S 1> ฟิสกี้คามโลก6กรกระดาคนนี้ในโรงภาพยนตร์